สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่บนเกาะลอยครับผม บนวัด เกาะลอยครับผม ภาพบรรยากาศ ดังดีครับผม แมงแมงเลย บรรยากาศสวยงามครับผม จะมี มีเป็นลีลาวดี ครับ ภาพ ผมซูมให้ดูหน่อยนึง มองเห็นชัดไหมครับผม แดดแรงมากครับผม ก็จะมี คนที่มา เที่ยวจะมี มาเรื่อยๆครับ ครับ ลมดีครับผมลมเย็น มากเลยครับ เซลฟี่กัน ของผมก็ เซลฟี่ก็คงอยู่นี่แหละมั้งเนาะ เซลฟี่ นี่ครับผมบรรยากาศ กลับกล้อง นี่ ชลบุรี หน้าตาเงียบๆหน่อยชลบุรี เนื่องจากใกล้ทะเล เปลี่ยนแปลงครับผม ผมก็จะพาเดิน กลับแล้วครับผมเดินลง กลับแล้วครับผม กลับพระพิฆเนศ ก็ประมาณนี้ครับผมภาพ สวยงามครับผม ครับ มาก็มา ไหว้ ครับ เสียงเซียมซี หาโชค อ่ะลง หาลงแล้วครับผม ไปกันเลย ไปกันเลยนี่ครับ ที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้ ด้านบนครับผม อะไรเนาะเสียงดังจัง ก่อสร้างครับผมนี่ครับพระพุทธรูปองค์ ยืนครับปางยืน ไปกันเลยครับผม ภาพอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ ภาพการลงบันไดครับผม หลายขั้นครับผม ไม่ได้ไปลงด้านหลัง นี่สองทางครับผมนี่ นี่ครับขึ้น สวยมากครับผม ครับ บรรยากาศสวยงาม พอได้พอได้ครับผมพอได้ ถือว่าใช้ได้ครับผม
ถ้าเป็นเลขหลังเนี่ยมันจะมีแค่ใบเดียว100 ใบหนึ่งกล่องมันมีแค่โอกาสแค่ใบเดียวไง แต่อันนี้มันพี่มีติดอยู่ด้านหน้าแล้วเนี่ยเล่มนึงก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ ติด ค่ะค่ะขอให้รวยรวยค่ะ รวยรวยค่ะ
เดี๋ยวพาลงบันไดครับผม แอน นี่เลย ครับผม มาก็พูด ชอบเสียงดวงก็ มาตรงนี้ก็ได้การเลยครับผม ครับ เดินชม พุทธรูปครับผม นี่ครับศาลา ก็สวยนะกำลัง บูรณะ ครับ ตากล้องอาจจะถ่ายสูงหน่อยนะครับผม ขอ ถ่ายสูงหน่อย ภาพข้างล่างยังไม่ดีพอเท่าไหร่ครับผม เนื่องจากยัง ก่อสร้างอยู่ครับผมดูคร่าวๆ ถนน ยังก่อสร้างอยู่ครับผมยังไม่เสร็จ ครับ สวยมากครับผม เป็น อะไรทำเอาอะไรทำไม่ได้ปูนหรืออะไร หรือเป็นหินอ่อน ครับ ก็สวยครับผม ถ้าผมก็ว่าสวยแล้ว ก็มีเจดีย์ ก็ สวยครับผมสี